สาบินอเทศนภ่ไฮะาภูมิจะไปไหนะจะไาป๊ป๊าตอนนี้แล้วผัป๊าอยู่ที่ไหนคะปปอยู่บ้าสวนสวนป๊าป๊าเนาะไปไหนคะไปดมันดีมันหอสวนนู้นจะไปหาป๊าป๊าไปับป๊ป๊ากด่คุณเครองบินด้วยเครื่องบินจะบุกมากเลย มแสบของสองตัวนะคะ<ม>เหนื่อยมากเมื่อไรจะถึงเยอรมันเนาะี่ไทยยังเอ่อมเราก็จะมาดูไฟแล้วนะคะว่าไฟเราบินตอนกี่โมงนะคะ อเอาส่งซออีนเ,เป็นรอตีโอเคได้กันนะคะก็เป็นาราีนะคะอรอเช็คอิแล้วก็เช็คอินเสร็จแล้วนะคะเย้แก้ง <Okay. S 2> แล้วเราก็ผ่านซิเคอริตี้แล้วก็ตอมอฝั่งขาออกจากไทยเรียบร้อย,ยไปเดนไปโน้ เนื iec, ่องจากกีดการบินไทยของเราอยู่ไกลนะคะเททายเดินไม่ไหวนะคะคุณแม่ก็เลยได้อุ้มน้องเดินโอ้โหเหนื่อยมากเที่อุมโเราเดินทางมาถึรีแล้ว่แต่วเงียบมากจะบอกว่าเงียบจริงๆนะคะโอ้ไม่กอ ก็มารอยอยู่ที่เกตจีห้านะคะตอนนี้อยู่บนของบินแล้วนะคะทิมไปไทยทานนะทิมทิมบินแล้วค่ะเราจะไปหาป๊าป๊าแล้วไปหาป้าปาค่ะนี่อาหารของการบินไทยนะคะก็จะมีของเด็กก็เป็นของผู้ใหญ่ ถึงที่หมายยังปลอดภัยพาเด็กๆมาป๊าป้าแล้ว